เขาตื่นเช้าเนี่ยผมจะกินกาแฟดำกับไอตัวดำแดงอ่ะอ่านี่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 
นี่ตัวนี้
นึบนับนึบนับเลย
เอา pre workout อีกตัวหนึ่งมา
ไอตัวนี้แม่งดีเกิน
อันนี้ดีก็ตัวนี้เป็น pre workout ก่อนเล่น weight
อืมอันนี้ก่อนใช่
ก็คือมันจะปั๊มกล้ามเนื้อดีดแต่ตัวนี้จะเป็น
ถูกต้อง
pre workout ก่อน cardio
ตัวนี้แรงกว่า
อันนี้แรงกว่า
อันนี้อันนี้วิ่งเรื่อยๆดึบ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 
ใช่ใช่ก็คือถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็เราอยากจะไปวิ่งสักสิบโล
ครับ อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์
เหงื่อไหลวิ่งดึบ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 
แต่ถ้าเรายก weight เอาเรื่อง
ระเบิดอ่า
เอาเรื่องตัวนี้เลยครับแต่ถ้าอันนี้ก่อนวิ่งผมว่ามันแรงไปนะ
ครับ แรงไปแรงไป
เพราะฉะนั้นกินกาแฟดำแล้วก็ต่อด้วยตัวนี้
ไออย่างละตัวดีกว่ากับผมลองกินกาแฟดำกับตัวนี้ไปโอ้โห
อ่าคาเฟอีนจะยังมหาศาลเพราะฉะนั้นจะมีกาแฟดำหรือตัวนี้
นอน อ่าวันไหนเบื่อกาแฟก็กินตัวนี้
อ่าแล้วก็ไปวิ่ง
ครับก็วิ่งกลับมาก็ผมก็กินไข่ลวก
ไข่ลวก
ไข่ลวกแล้วก็แบะอ่าเวเวบนฟิตเวย์ช็อกโกแลต
ไอซ์เลนะกินตัวแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไปวิ่ง
วิ่ง
กลับมาไข่ลวก
ไข่ลวก
กับเวย์โปรตีน
ครับชั่วโมงสองชั่วโมงให้มันซึมแล้วก็กินข้าวปกติกะเพราก็ได้ผมกินกะเพราไก่เนื้อทอดกระเทียมหมูหรือแกงปักใต้ผมก็กินปกติครับแต่ดูเบนเทนสารอาหารแต่ละตัวว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตพอไหมเนื้อที่เรากินเนี่ยมันพอไหมกับร่างกายเราผมเวลาผมซ้อมซ้อมหนักอยู่แล้วมัน
ชั่วโมงสองชั่วโมง
burn ออกหมด
ก็คือมันต้องการพลังงานจากนั้น
กินพลังงานเยอะเช้าต้องกินเลยสำคัญมากพอกินปุ๊บเราจะนอนกลางวันนอนกลางวันประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาตอนประมาณบ่ายโมงซ้อมบ่ายสามครึ่งใช่ไหมตื่นมาบ่ายโมงก็กินข้าวปกติกินข้าวเพื่อให้มีคาร์โบไฮเดรตไปซ้อมมวยบางทีก็รีบถ้าวันไหนลดน้ำหนักก็กินขนมปังกินแค่คาร์โบไฮเดรตพอโหลดขนมปัง
อืม
แล้วก็กิน Krispy Kreme อ่ามีน้ำตาลนิดนึง
Krispy Kreme
โอ้โหเนี่ย
อร่อยนะ
คือบางคนก็บอกว่ากินแล้วอ้วนคือผมเวลาผมซ้อมน่ะกินคาร์โบไฮเดรตกับมีน้ำตาลนิดนึงมันมีพลังงานนะ
เข้าใจว่าเราไม่อยากจะบอกสูตร
บอกได้แต่บอกนิดนึงได้ว่ากินยังไง
บอกแบบคร่าวๆกินยังไงในสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ก่อนที่จะมีไฟท์
ธรรมดา อืมกินน้ำเยอะผมกินน้ำเปล่าเยอะเช้ากินทุกอย่างจะทุกอย่างมันจะปรับสารอาหารแล้วก็กินน้อยลงกว่าเดิมเน้นโปรตีนมากกว่า
ประมาณ
carb ลงหน่อยนึงเน้นโปรตีนถ้าตอนเช้าก็กินกาแฟกินอะไรปกติแต่ก็กินเวย์เวย์ได้ขายไม่ได้เลยเวย์ต้องกินก็ไข่ก็กินปกติตอนเช้าก็กินทุกอย่างน้อยลงดูโปรตีนดูคาร์โบไฮเดรตน้อยลงปรับกลางวันจะไม่กินกลางวันจะกินแค่ขนมปังต้องมีคาร์โบไฮเดรตซ้อมกินคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ตอนเย็นก็ แหมเป็นสูตรเอ่อกินปลาแค่นั้นเอง
คือส่วนใหญ่ก็จะตัดคาร์โบไฮเดรตตัดไขมันออกไปเน้นโปรตีนแต่ก่อนซ้อมก็จะมีคาร์โบไฮเดรตเพื่อมีแรงในการซ้อม
ต้องมี ถูกต้องถ้าไม่กินไปเลยเนี่ยคุณซ้อมออกได้ไม่เต็มที่น้ำหนักก็ไม่ลงถ้าคุณกินไปแล้วคุณออกเต็มที่เหงื่อมันจะออกเยอะกว่าคุณจะเผาผลาญได้มากกว่าการที่ไม่กิน
แล้วตอนที่ชั่งน้ำหนักปุ๊บกินอะไรที่จะฟื้นให้เราสามารถมีแรงขึ้นไปชก
นี่ตัวนี้แล้วก็ผสมน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตรสีเขียวเนี่ย
อ่าสีเขียว
เติมทุกวันสำคัญเลย
กลูตามีนอ่ากลูตามีนมันจะช่วยมันมันช่วยได้หลายหลายเรื่อง
ฟื้นฟูครับ
ฟื้นฟูแล้วก็อย่างหนึ่งก็ที่เราลดน้ำหนักอยู่เนี่ยบางทีเราป่วยง่าย
ครับ
มีความเครียดเราซ้อมหนักอันนี้ช่วยรักษาระบบภูมิคุ้มกันได้ได้ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้
ถูกต้องครับ ตอนเช้าเนี่ยวิ่งเรากินข้าวอะไรไม่ได้เราต้องกินพวกที่มันซึมซับไวที่สุด
ใช่ใช่
ซึมซับไวซึมซับไวนะกินกับน้ำเปล่าเลยผมอะ